อาลัยยิ่งบ้านพลายทองคำน้องดาวเรืองพร้อม FC
ใส่สวดอภิธรรมนำกะเหลือกะแล้วแต่สิจัดการเรา
เหลือก็แล้วแต่ทางพ่อเรินจะจัดการนะครับผม
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ
จะไปไหนยายหน่อยแต่งตัว เมื่อคืนเป็นสาวจีนเป็นยังไงสาวจีน ฮะ
เอาสาวจีนก็จะเป็นยังไงก็เป็นแบบนี้แหละ
นอนหลับสบายเลยใช่ไหม
นอนหลับสบายค่ะ
นอนหลับสบายเลยสาวจีนของพี่พิมพ์ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับพี่พิมพ์
เอาจะมีอะไรก็เวลานอนก็ต้องนอนสิ
ก็ไม่รู้แล้วสาวจีนวันนี้พี่พิมพ์บอกให้ไปเปลี่ยนชุดอะไรนะ
เนาะ
เป็นสาวยวน โอ้พี่พิมพ์แนะนำไป
ไม่มีค่ะไม่มี ถ้าใครอยากให้ใส่ชุดไหนก็ ส่งมาให้ได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู ทุกชุดทุกประเทศเลย
โอ้ ยับคอยก็จะได้เมียหลายประเทศแท้บัดนี้ <laughs> จะได้เมียหลายประเทศปะนั้นบ่ FC โอ้นะครับอ่ะวันนี้เราก็จะเดินทางไปตาม
ไปหาซื้อ
จุดประสงค์ของ FC เนาะที่ก็ขอขอบคุณ FC บ้านพลายทองคำแล้วก็ FC หลายๆท่านนะครับผมที่ร่วมด้วยช่วยกันมีความคิดดีๆเช่นจากนายอำเภอนะครับผมที่คิดอยากจะซื้อพวงหรีดนะครับผมไปร่วมไว้อะไร ให้กับ
ปู่เสริม
ปู่เสริมนะครับผมวันนี้เราก็จะเดินทางไปก็ไปรอติดตามดูนะครับ FC ว่าเราจะได้อะไรเป็นไปเป็นพวงหรีดในครั้งนี้นะครับผมเราต้องไปดูก่อน ว่าอะไรที่เหมาะสมคะแนนทุกคะแนนที่ได้มา ถ้าเราซื้อแล้วเหลือเราก็จะมอบให้ทางเจ้าภาพไว้จัดงานต่อเลยแล้วแต่เจ้าภาพจะไปจัดอะไรแล้วเราไปดูก่อนว่าสิ่งที่เราจะซื้อนั้นมันราคาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ถ้าพอดีก็หมดถ้าเหลือก็เดี๋ยวเรามอบให้ทางเจ้าภาพอีกทีหนึ่งเนาะยังไงก็รอติดตามครับ FC
ค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคะแนนที่เสียสละมากับงานครั้งนี้นะครับผมในนามบ้านพลายทองคำเป็นตัวแทนในวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับอ่ะไปติดตามดูครับผม
ไปค่ะไป
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงร้านแล้วนะครับ
ถ้ามันมีคือก็มี
กำลังเลือก
รุ่นนี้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 คือ
โอ้โหชี้ ตัวไหนก็แล้วแต่เอาเลือกเอา
เอาเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวก็พอแล้วที่เหลือก็ ให้เขาไปจัดการเลย ละสีส้มๆนั่นแหละเออนั่นแหละ
เอาตัวนี้ผม
เออ ชาร์ปบ่นั่น
ครับ
เออนั่นแหละเอานั่นแหละเอา
เอาสีส้ม เอาแบบอย่างนี้ก็ได้
ทำแบบเป็นพวงหรีด นะครับ FC เลือกแล้วสีส้ม
อันนี้คอมยาวเอาลงให้หน่อยเด้อ
ได้ค่ะ
ถุงพลาสติกก็คือกัน
ฮะ
อันนั้นจะเป็นถุงของเขาเอง อันนี้ก็จะเป็นถุงที่ คนละอย่าง
ไปแล้วครับ เอามาซื้อที่ชุมพลบุรี
เขียนว่าพายทองคำของ FC
ใส่ดาวเรืองด้วย
นะ
ที่ท้อง
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวเรารอดูว่าหน้าตาออกมา เขาจะจัดแบบพวงหรีดให้เรานะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ได้แล้วนะครับผมตอนนี้เสร็จสับเรียบร้อยเขียนว่า อะไรยิ่งบ้านพลายทองคำน้องดาวเรืองพร้อม FC โอ้สุดยอดมากครับ เดี๋ยวเราไปรอไปติดตามชมที่ หน้างานอีกทีนะครับ FC ว่าเป็นอย่างไรนะครับผม รถเราก็ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ก็ยังยืมเขาไม่ใช้มัน
มันจะแม่นี่เหรอ
อ๋อขึ้นไปเอามาไว้ข้างนี้นี่ติดนี่เลย
เจ้าก็ขึ้นไปวะ
อ้าวงานเข้าผมอีกแล้วไหมล่ะ FC ใช้หน่อยขึ้นบอก ใช้ผมต่ออีก อย่างนี้แหละเดี๋ยวยาวเรื่องเมียนี่ เอาแล้วใส่ต่อ
กูได้ใส่ตัว ก็มันขึ้นยากเนาะ ดูเขาทำดูเขาทำ บอกว่าให้เขาขึ้นเขาก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิม เขาก็ฉลาดอีกเหมือนกัน <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวไปติดตาม
เดี๋ยวเราไปดูถึงบ้านงานนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตามไปดูกันครับ ไปครับ FC ตอนนี้เรามาถึงบ้านหัวนาคำแล้ว นะครับผม เอาครับเอา อี บ่ท่านได้หอดบ้านบ่ท่านได้มอบให้เขาเลย
พัดลมข้อหักแล้ว
ข้อหักสกอนแล้ว
แมน ท่านในโหดอัน
สวัสดีครับเป็นจะไดเมื่อยบ่
บ่เมื่อยบ่เมื่อย
บ่เมื่อยสู้ไปครับสู้สู้ สู้สู้นะครับ
คือบอกพี่ดีมานำ
เอ้าเฮ็ดรถเพิ่นหายแต่เช้าเลยล่ะเพิ่นไปทางไหน
มาบัดถ้าพี่แจกมาบ้าน
บ่เห็นเฮ็ดความสะอาดแล้วคอยก็ไปสักเอาหญ้าก็บ่เห็นเล่า
ก่อน
โอ้
ก่อนมาเนี่ย
รูปนี้ตั้งแต่ตอนใดคือรูปรอแถววะ
ตั้งแต่อันพอเริ่มเป็นเบา
เออตั้งแต่เขาเลยเป็นบ่าว
ถ้าว่ามือหน้า ไอ้มือนึกว่าวันพุธ
นี่ก็หกเตีย
ประมาณนั้น
FC
อ่ะมันนี่เขาสั่นกะ
อันนี้คะแนนที่เหลือนะครับคะแนนที่เหลือเราจะให้ทางพ่อเลิน
เงิน เพิ่น ซอยมา
ครับ
ซื้อพวงดีดเหลือก็เลยใส่สวดอภิธรรมนำก็เหลือก็แล้วแต่สิจัดการเอา
ใส่สวดอภิธรรม เหลือก็แล้วแต่ทางพ่อเลินจะจัดการนะครับผม
จากใครครับ
จาก FC บ้านไผ่ทองคำนั่นแหละ
จากนี้จาก FC บ้านทองคำ
โอ้ครับผมอนุโมทนาบุญสาธุบุญนะครับที่ร่วมสวดอภิธรรมในค่ำคืนนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
มันว่าแล้ว
เมื่อวานก็เป็น
ครับ
แต่สิจัดการก็เลย
คืนแรก อันนี้
ครับ
จัดการให้เพิ่นนะ
เป็นคืนที่สองนะครับ
ครับผม
อายุวันโนสุขังพลังเด้อ FC สาธุสาธุบุญด้วย
ครับผม
ครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาจากบ้านหัวนาคำเป็นที่เรียบร้อย นะครับมาหาดาวเรืองกับพี่ทองแล้วโอ้โหหิวหญ้าไม่ได้กิน โยนมาให้ทั้งวันดู ว่าไงจ้าดาวเรือง หิวไหมจ้าหิวไหม คิดถึงครับคิดถึงไหมครับคิดถึงไหมดาวเรืองคิดถึงไหม ดูดวงสายตาครับ พ่อกับแม่ไปไหนทิ้งดาวเรืองทั้งวันเลย หิวแล้ว เดี๋ยวไปดูพี่ทองกันบ้างนะครับ นู่นสวนเจ้านู้นนะครับผมโอ้โห หอบหญ้าเต็มเลย หอบหญ้าเต็มเลยพี่ทองบอก ไปทั้งวันคิดถึง โยนหญ้าให้หอบไว้เต็มงาเต็มงวงเลยดูครับ โอ้โหหิวแรงมากเลยใช่ไหมพี่ทอง ยอดมากนะครับ FC เป็นสไตล์ของพี่ทองเองนะ คือกินหญ้าต้องเหน็บงาถ้าไม่เหน็บงาไม่ใช่สไตล์พี่ทองไม่ใช่พี่ทองนะครับผม จะพลางตัวแล้วเป็นช้างเผือกแล้ว ตัวเริ่มขาวขึ้นทุกวันขาวขึ้นทุกวันแล้ว เพราะอะไรเพราะอาบฝุ่นอาบปะแป้งครับ นู่นดูเหน็บงาปุ๊บใช้งวงรูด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 ใบแห้งออก เฮ้อดู การกินของเขานะ่ะสุดยอดมากนะครับผม มีความสุขครับมีความสุขได้กิน ดูนะ FC ดูนะวิธีกิน วิธีกินดูวิธีกินเดี๋ยว เอามาทีละต้นเรียงออกมาทีละต้น ให้ดูครับจะทำไง ฮึบมือรูดลงอึบ มือรูดลงเอาใบแห้งออกครับ ก็กินครับ ยอดมากเลย มีความสุขมีความสุขได้กินหลับตาทำหลับตาปุ้ยปุ้ยหน่อยดู เฮ้ย ตาแฉะหน้าหนาวและตาแฉะนะพี่ทองอะ ตาจะเป็นฟองครับ คือ เพราะลมแล้วทำให้ตาเป็นฟอง ยอดเลยเอา สำหรับยังไงก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ FC ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะครับผมรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับขอบคุณครับหน่อยพี่ทองขอบคุณครับหน่อยครับได้ไหม ครับหน่อย โอ้โหสุดยอด